นะคะ เพิ่ม2ใช้นิ้วอ้วนเก็บนิ้วผอม นิ้วค้างไว้ได้ ต่อไปเพิ่ม2นิ้วค้างไว้ได้ ต่อไปเพิ่ม5ข้างล่างไม่พอเม็ดบนโอเคเซตศูนย์ตอบค่ะ เซตศูนย์ก่อนตอบ ข้อต่อไปเพิ่ม1จุดกึ่งกลางตรงนี้ เพิ่ม1นิ้วค้างไว้นะคะ ต่อไปเพิ่ม1เพิ่ม5เม็ดบนใช้นิ้ว ผอมเก็บนิ้วอ้วนเซตศูนย์ตอบอย่าเพิ่งเอานิ้วออกดูค้างไว้ก่อน เซตศูนย์ตอบ เซตศูนย์ด้วย เซตศูนย์ก่อนตอบข้อต่อไปเตรียมตัวนิ้วจิ้มไว้ตรงจุดกึ่งกลาง เพิ่ม4ใช้นิ้วอ้วนเก็บนิ้วผอมนิ้วค้างไว้ ต่อไปลด1นิ้วค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ที่ลูกคิดไม่ต้องยกออกจากลูกคิดนะต่อไปเพิ่ม5เซตศูนย์ตอบค่ะ